ซื้อมาแบบนี้จะเล่นตรงไหนล่ะ โอ้โห ตำนานฟูลแบ็กของลิเวอร์พูลอย่างสตีฟนิโคลครับ ไม่มั่นใจเลยว่าโคดี้กัคโปเนี่ยจะเป็นการเสริมทัพที่เหมาะสมสำหรับลิเวอร์พูล โดยเขาได้ให้เหตุผลเรื่องตำแหน่งการเล่นที่ครึ่งครึ่งกลางๆของโคดี้กัคโปนะครับ เมื่อคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาต้องบอกว่าลิเวอร์พูลกับบรรลุการเจรจาคว้าตัวกักโปเข้ามาร่วมทีมจาก พี เอส วี ไอน์โฮเว่นด้วยค่าตัวรวมเนี่ย สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ ฤดูกาลนี้ต้องบอกว่าโคดี้กักโปครับโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงมากๆนำทั้งดาวซัลโวแล้วก็ผู้ทำแอสซิสต์มากที่สุดของลีกฮอลแลนด์นะแถมเป็นคนสำคัญช่วยให้ทีมชาติเนเธอร์แลนด์เข้าถึงรอบ แปด ทีมสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ด้วย ล่าสุดครับตำนานอย่างสตีฟนิโคลได้ให้สัมภาษณ์กับ อี เอส พี เอ็น นะครับและเขาเนี่ยถูกถามว่าเห็นด้วยกับดีลของโคดี้กักโปหรือเปล่าเขาก็ตอบเลยนะครับเออผมไม่รู้สึกมั่นใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะกักโปจะเล่นตำแหน่งไหนนะหรอเขาไม่เล่นหน้าเป้าและเขาไม่เล่นตรงกลางเขาค่อนข้างจะเล่นครึ่งๆกลางๆกักโปเนี่ยจะเหมาะสมกับตำแหน่งไหนในวิธีการเล่นของลิเวอร์พูลเหรอผมไม่มั่นใจว่านักเตะเนี่ยจะทำได้หรือเปล่าเขาไม่น่าจะเหมาะสม นอกจากว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะมองเห็นอะไรบางอย่างและให้กักโปเนี่ยเล่นด้านข้างในตำแหน่งสามแนวรุก หรือไม่งั้นพวกเขาก็จะให้กักโปเนี่ยถอยลงมาต่ำและรับบทบาทคล้ายกับจูดเบลลิงแฮมคอยเติมเกมเข้ากรอบเขตโทษแต่กักโปจะทำงานทั้งหมดพร้อมกันได้หรือเปล่าเติมเกมรุกได้หรอน่าจะยากไปหรือเปล่า อันนี้ก็คือบทสัมภาษณ์ของสตีฟนิโคลนะครับที่มีต่อโคดี้กักโปบอกว่าจะเหมาะสมกับลิเวอร์พูลหรือเปล่าและแบบนี้เล่นครึ่งๆกลางๆแบบนี้นะฮะและทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับตำแหน่งการเล่นของโคดี้กักโปแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับคอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะฮะ